จ้า มื้อนี้พามา งาน มาบ้านอาจารย์เนี่ยเด้อค่ะ มาสาวบ้านนาเอาผ้าไตร ทางหลวงพี่มีเส้นได้ถวายมาห้าไตร มาร่วมบุญกับอาจารย์เนี่ยค่ะ สาวบ้านนาก็เลยพามาค่ะ มาบอกกล่าวอาจารย์ มื้ออื่นก็สิเป็นมื้อที่ส่งอาจารย์ไปบนสรวงสวรรค์แล้วเด้อค่ะ ขอบคุณขอบคุณ FC แฟนช่องที่ร่วมบุญส่งครั้งสุดท้ายก็ยังเหนียวแน่นค่ะ หมายเลขบัญชีสาวบ้านนาก็เข้าอยู่เรื่อยๆ ก็อนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะ เดี๋ยวจะให้ สิถ่ายสดให้เบิ่งนำเด้อค่ะ ถ่ายทอดสดให้เบิ่งนำ จะบ่รู้ว่าเน็ตจะดีบ่ มื้อไปเผาค่ะ มื้ออื่น เผาคือวันที่ 4 วันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายน 66 เด้อค่ะ คันผู้ใดสะดวกก็สามารถเดินทางมาร่วมได้ที่บ้านคลองม่วง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์จ้า อายุยังบ่ออกเด้อค่ะ นี่เป็นป้ายอายุอาจารย์เนี่ย คุณพ่อวีระ ปุยโท อาจารย์เนี่ยชื่อแท้เด้อค่ะ วันเกิดวันที่ 24 กันยา 2499 วันมรณะคือวันที่ 1 มิถุนา 2566 สิริอายุคือ 67 ปีค่ะ 67 ปีนี้ จะเต็มคือกันยาเด้อค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือ 66 ย่างเข้า 67 ก็ลองเบิ่งอายุเพิ่นค่ะ แต่ถามลูกเพิ่นแล้วว่าได้เอาบักเขือใส่ในโลงบ่ เพิ่นบ่ได้เอาใส่เด้อค่ะ ก็ตามนี้จ้ะ มีพี่น้องแฟนช่อง FC ถามมาหลายอยู่ คนบ่หลายค่ะ เพิ่นลงไฮ่ลงนากันเบิดแล้ว ก็บ่มีคนปานใดเด้อค่ะ เป็นพวงหรีดอยู่หน้าศพ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องแฟนช่อง FC หลายๆ คนเนาะค่ะ ก็ถามเขาหลายๆ คนก็ถามมาหลายเด้อค่ะ FC บางคนก็บอกว่าโทรศัพท์อาจารย์เนี่ยคือโทรบ่ติด ก็คือว่าอาจารย์เนี่ยเสียชีวิตแล้ว บ่สามารถเด้อค่ะ โทรศัพท์หรือว่าอิหยังทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์เนี่ยจะบ่มีคนรับ คืออาจจะปิดตายไปเลยในโทรศัพท์เนาะค่ะ ทุกอย่างทุกแนว ก็คือสิไปกับอาจารย์เลยค่ะ จะทิ้งไว้แค่ความทรงจำเท่านั้นเด้อค่ะ ก็ให้ฟังค่ะ สาวบ้านนาจะแจ้งเป็นระยะระยะเด้อค่ะ สำหรับมื้ออื่นงานเผา เผาศพ ทางอาจารย์จะส่งอาจารย์ไปบนสรวงสวรรค์ ก็พยายามจะถ่ายทอดสดให้เบิ่ง แต่ว่าก็บ่รู้ว่าเน็ตจะดีบ่เด้อค่ะ เดี๋ยวจะสอบถามทางลูกสาวเพิ่นอยู่ค่ะ ลูกสาวเพิ่นบ่อยู่เนาะ ว่าเพิ่นฝันหยังบ่เกี่ยวกับทางอาจารย์จ้ะ มื้อนั้นล่ะค่ะ มื้อเผาเนาะค่ะเนาะ สาวบ้านนาจะรวบรวมเงินที่ FC แฟนช่องรวบรวมมา จะนำมาถวายในมื้อนั้น ก็คอยฟังแจ้งยอดเอาจ้า ขนคิงลุก เคาะโลงใส่เลยบ่
โอ้ย บ่มึงจะคิดดีๆ แฮงบ่ได้นั่งว่านั่งคนนี้บ่ทุกคน
เดี๋ยวพักกันยางออกมา นึกว่า
นั่น เป็นหมา เห็นบ่ ก็ว่าอยู่
นึกว่าเป็นหมาอยู่ใต้
เพิ่นก็สิบอกว่าอย่าลืมเด้อ เลขฝาโลง ฝันหยังบ่นาง ฝันเห็นพ่อบ่ บ่ได้นอน ต่างคนต่างบ่ได้นอน ถือกันบ่วันนี้90น่ะ
ถึกเยอะ
หมานบ่หมานแม่นถือเบิดบ้านบ่
แต่เจ็บเบิดถึกหลายอยู่คนถึกหลายอยู่
คนถือหลายอยู่แต่ว่าเลข
มันจ่ายบ่เต็มเนาะ
มันเป็นเลขปิดเนาะ
แม่น
แต่มื้ออื่นนี่ออกจากบ้านจักโมง
ก็สิบ่พอ มื้ออื่นออกบ้านจักโมง
มื้ออื่นออกบ้านจักโมง
ออกป่าจักโมง
บ่ายโมง
บ่ายโมงตรงดิพ่อออกจากนี่แม่นบ่
แม่น แม่น
บ่ายโมงตรงเดียวสิ
นุ้ย นุ้ยมีคนอ่อนนั่นใช่
ต้องถามปานนี้
ถามเรียงกัน บ่ได้ฝันหยังเด้อค่ะแต่ว่า หลายๆคนก็ได้ยินเสียงอาจารย์เคาะ
เอาถ้าเพิ่นสิให้ใส่ไม้ก็ได้เด้พอ
แม่น
ถ้าเราสิให้
เพราะว่าเราเป็นคนมักเลขแหม
แม่น
เหมือนมันอยู่หันนะ
เพิ่น แม่น
ว่ามันชุลมุนคนก็บ่
เอาใส่ในเปียงเพราะว่าแม่นว่าเพิ่นให้โชคให้หมาน
แม่น
ทุกอย่างเนาะ FC เพิ่นก็หลายอยู่
เดี๋ยวสิเว้าให้ปานนี้ฟังดอกมื้อ
จ้าแล้วอันโทรศัพท์นี่มีคนอันนี้ของเพิ่นบ่
โทรศัพท์บ่แม่นบ่ได้ชาร์จแบตมั้ง
คือ บ่ได้นั่นคือทิ้งไปนำเพิ่นเลยแม่นบ่
อยู่นำนั่ง อยู่นำนั่งนั่น
ก็โทรศัพท์ถ้าอาจารย์บ่อยู่ก็บ่ได้นั่นเลยเด้อค่ะเพราะว่า FC เพิ่นว่าโทรบ่ติดก็จังว่าอาจารย์เพิ่นเสียแล้วบ่มีคนอันนี้ทางโทรศัพท์เนาะ
แม่น
พูดถึงว่านะก็ตามนี้ล่ะ พาเบิ่งแล้วแต่มื้ออื่นก็สิไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่ FC เพิ่นหลายคนฮักเพิ่นหลายแต่ว่าแปลกอยู่ว่าเป็นหยังคือบ่มีคนฝันหยังเห็นเพิ่นเลยคือเพิ่นไปแบบบ่ต้องห่วงไปแบบ เบิดห่วงเบิดหยัง ตามนี้ล่ะเด้อบ่ฝันหยังดอกแต่ว่ามื้อส่งมื้ออื่นก็จะพามาส่งอยู่ ก็รอเบิ่งเลขบักเขียทาง อาจารย์ค่ะเพิ่นให้โชคให้หมานเด้อ แม่นบ่ล่ะเนี่ย แต่ว่าในความเป็นจริงเพิ่นก็เคาะลงใส่อยู่
ตอนเล่นเลขยามใดเพิ่นก็เคาะแต่ฝาโลง
ก็ในความเชื่อ ติ
แม่นเคาะก็เลยว่าเอาแม่นหมาอยู่นำมื้อนี้บ่เนาะก็เลยย่างหาบ่มี บัดนี้เว้าอีกก็เคาะฝาโลงอีกเอ้า เพชรปกติแล้วเด้อนี่เพิ่นนี่หลอกเราคือบ่ตายเลยนี่เลยว่าบ่แม่นบ่ตายท่านตายบ่
ได้เปิดเบิ่งโลงบ่บัดเนี่ย
มีแต่เงินน่ะอยู่ในอันนี้แล้วน่ะ
ฮะได้เปิดเบิ่งบ่
คิดว่า
เงินเจียงอยู่เนี่ย
คิดว่าคือแกบ่ตายเลยบ่ตายจั่งใด
อืม
เงินเจียงอยู่นี่
ได้ลงปานนั้นเลยว่าจั่งซี้นะ
มันสิเป็นเลขกัน
อืม แม่นบ่เนาะ
เป็น8
แม่นเสียงเคาะลงเคาะหลายเด้
เป็น875เลข
คิดว่าคือลงมันช็อตเลยเลยพากันปรึกษากันเว้ากันอยู่
เอาเด้อเนี่ยเอ
แม่นบ้
ยนี่พวกกัน
่ แม่นบ่
บ้านนาสาวบ้านนาเพิ่นมา
ว่าลงเสีย อืม
หาอยากได้เลขในปักเขีย
เออนั่นน่ะเพิ่นน่ะ เออเพิ่นพ่อเพิ่นนะ
ให้บอกแม่เนี่ยว่าตัวไหนพวกเยซูนี่สิเพิ่นก็อยากรู้จัก
อืม อืม
บอกเพิ่นแน่ๆเพิ่นจะได้มาเฮ็ดบุญหาเอา
อืม นั่นพ่อให้ถ่ายแล้ว
ไว้ใจดีละ บอกเพิ่นคักๆ
ผู้เพิ่นเว้าเป็นเออก็นั่นล่ะเด้อตามนั่นล่ะเดี๋ยวมื้อค่อยสิเบิ่งปาดเบิ่งเลขบักเขีย คือว่าจังได๋คือเคาะลงใส่คือว่าทันได้เบิด คือว่าเปิดโลงเบิ่งแหน่
<laughs> บ่เบิดจังได๋แข็งกระเดไปแล้วเนาะ
เนาะเอ๊
บ่แกก็สิว่าโลกเลขฝาโลงเลขฝาโลงก็สิว่าซื่อเนาะ
เคาะลงใส่บอกเลขฝาโลงแต่ปานนั้นก็ถูกเบิดบ้านอยู่แม่นบ่
ถูก
ถืออยู่
ถูกเบิดบาทแต่ว่ามันจ่ายบ่เต็ม
ไม่บ่เต็ม
ถูกเบิดบ้านแต่เข้าโครงการคนละครึ่ง เนาะ
แม่น
จ้ะ
ตัวก็คือ
ซื้อ109อ่ะ
แม่น 109
บ่ซื้ออายุเขาอายุ72ตายคือกัน ตายกันบัดนี้เอาอัน รถขนศพมาก็772อายุ72วันนั้นก็ถือเบิดบ้านรถบรรทุก
ถือเบิดบ้านคือกัน อันนี้ก็ถือเบิดบ้านเพิ่นมักเลขเพิ่นเลยให้เลขฝาโลง
แม่น
ก็ถือเบิดบ้านคือกัน ก็นั่นล่ะค่ะมื้ออื่นก็สิพาไป
แต่ว่าก็สิซื้อเลข53เพิ่นอยู่
ที่ออกที่เขียนน่ะสินำอีกติ
แม่น สิคิดว่าสิซื้อ53นี่ล่ะ
จ้ะ ว่าสิซื้อ53เนาะ ก็นั่นล่ะมื้ออื่นก็สิออกมาแต่เที่ยงถ้าแม่นว่า ได้ย่างไปนำเนาะ
จ้ะ
ไปส่งเพิ่นครั้งสุดท้าย ก็ตามนั้นเด้อพี่น้องค่ะ มื้อนี้สาวบ้านนาได้เอาผ้าไตรมาถวายก็เดี๋ยวตามติดตัวเลข มื้อที่เอาพระอาจารย์เนี่ยออกไปวัดก็จะปาดบักเขือให้เบิ่งอยู่จ้า ก็รอเบิ่งตัวเลขผู้ที่มักตัวเลขเนาะก็บอกให้สาวบ้านนามาเฮ็ดสาวบ้านนาก็มาเฮ็ดให้แล้ว แล้วก็รอ มื้อไป เผานำกันจ้าก็อโหสิ นำกันอาจจะได้ไลฟ์สดแต่ว่าก็อาจจะ รอเบิ่งก่อนค่ะถ้าเน็ตดีเด้อค่ะย้านบ่ชัดหรือเน็ตบ่ดีก็อาจจะเป็นถ่ายเป็นคลิปวิดีโอค่ะ แต่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ FC ส่งมาถึงแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์จ้า รอฟังยอด ค่าได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแต่มั่นใจว่าอาจารย์เนี่ยเพิ่นจะให้โชคพี่น้องอยู่แล้วค่ะต่ออีกเนาะ พอได้เฮ็ดบุญร่วมกันจ้า มาคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องตามติดต่อจากวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะถ่ายทอด มือไปเผาให้เบิ่งจ้ะไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ